สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงเพ็ญพิชชาเสมอตน เป็นแพทย์เฉพาะทางโรคติดเชื้อสาขากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะก็เอนเทอโรไวรัสนะคะเป็นชื่อของไวรัสในกลุ่มหนึ่งนะคะที่การติดเชื้อเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดอาการได้ในหลายระบบนะคะเอนเทอโรไวรัสที่เรารู้จักกันเนี่ยอันที่เป็นเอนเทอโรไวรัสที่มีความรุนแรงเนี่ยเขาจะมีสายพันธุ์เป็นเอนเทอโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดนะคะซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยจะทำให้เกิดโรคที่เรารู้จักกันดีก็คือมือเท้าปากนะคะหรือว่าโรคเฮอร์แปงไจน่านะคะนอกจากนี้แล้วเอนเทอโรไวรัสเนี่ยก็อาจจะยังทำให้เกิดอาการในระบบอื่นๆอย่างเช่นระบบทางเดินอาหารอย่างเช่นมีอาการ มีท้องเสียถ่ายเหลวนะคะแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ การรักษาส่วนมากนะคะของเอนเทอโรไวรัสนะก็จะเหมือนไวรัสทั่วไปนะคะก็คือจะเป็นการรักษาตามอาการค่ะอย่างเช่นถ้าเด็กๆติดเอนเทอโรไวรัสแล้วเป็นโรคมือเท้าปากนะคะก็จะแนะนำให้กินยาลดไข้ถ้ามีไข้นะคะแล้วก็ให้ มีการทานน้ำให้เพียงพอนะคะแล้วก็ถ้ามีอาการเจ็บปากมากๆก็อาจจะมียาที่ช่วยในเรื่องของการเจ็บคอให้เด็กๆกินได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็นพวกยาชาค่ะ ค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนของโรคเอนเทอโรไวรัสนะคะก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ได้ในหลายๆระบบนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คืออย่างที่เป็นข่าวกันนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของหัวใจอักเสบได้ค่ะแต่ว่าภาวะนี้เกิดได้ไม่เยอะมากค่ะแล้วก็อื่นๆก็อาจจะทำให้มีเรื่องของก้านสมองอักเสบได้มีอาการชักหรือว่ามีอาการทางด้านสมองได้ค่ะที่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงค่ะ ค่ะการป้องกันเอนเทอโรไวรัสนะคะไวรัสชนิดนี้จะเป็นไวรัสที่ติดผ่านทางการสัมผัสนะคะการกินค่ะเพราะฉะนั้นการป้องกันหลักๆเลยก็คือเราจะต้องมีการล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็กินอาหารที่สุกสะอาดค่ะในเรื่องของการล้างมือนะคะเอนเทอโรไวรัสเนี่ยเป็นเชื้อที่ไม่มีเปลือกหุ้มเพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลอาจจะไม่สามารถกำจัดเชื้อนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ล้างเป็นน้ำสบู่ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากสุดท้ายในเรื่องของวัคซีนนะคะก็สำหรับในเรื่องของเอนเทอโรไวรัสเรามีวัคซีนป้องกันนะคะก็จะรู้จักกันในชื่อวัคซีนมือเท้าปากนะคะก็คือจะเป็นการป้องกันเอนเทอโรไวรัสสายพันธุ์เจ็ดสิบเอ็ดนะคะซึ่ง การ ฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็แนะนำให้ฉีดในเด็กที่มีอายุหกเดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็วัคซีนจะฉีดทั้งหมดสองเข็มนะคะห่างกันหนึ่งเดือนค่ะ ก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อเอนเทอโรไวรัสได้ค่ะ
ครับจริงๆท่านผู้ปกครองทุกท่านก็อย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก็คือดูแลบุตรหลานตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของการเฝ้าระวังเนี่ยถ้าเกิดว่าบุตรหลานของท่านมีไข้นะครับหรือว่าไม่สบายรับประทานอาหารนะได้น้อยลงนะครับหรือทานนมได้น้อยลงนะครับก็อย่านิ่งนอนใจนะครับก็คือให้เฝ้าสังเกตอาการถ้าเกิดซึมลงกินได้น้อยลงนะครับมีอาการผิดปกติไปเนี่ยคือในช่วงที่มีการระบาดของโรคก็ขอให้ เข้าไปพบกุมารแพทย์ที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับให้ประเมินอาการ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบุตรหลานของท่านอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงหรือไม่นะครับถ้าเกิดแล้วดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลก็ไม่ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะครับคิดว่าในส่วนของการติดเชื้อเอนเทอโรไวรัสเนี่ยสามารถเกิดได้กับทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอาการไม่ได้รุนแรงนะครับก็ส่วนใหญ่จะมีอาการเพียงอาการเล็กน้อยเกิดขึ้นในแค่ช่วงแรกเท่านั้นถ้าบุตรหลานของท่านยังเล่นได้กินได้เป็นปกติดีนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับส่วนใหญ่มักจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติไข้สูงลอยกินไม่ได้จริงๆนะครับหรือว่าซึมลงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องรีบพาบุตรหลานไปพบกับแพทย์ไปพบกับกุมารแพทย์ที่อยู่ใกล้บ้านอันนั้นก็ทำให้บุตรหลานของท่านได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็โอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าอันตรายร้ายแรงตามมาก็น่าจะลดลงนะครับก็เดี๋ยวลอง อยากจะให้ทุกท่านมีกำลังใจในการดูแลบุตรหลานให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นเด็กดีแล้วก็มีพัฒนาการเจริญเติบโตสมวัยนะครับต่อไปทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ